สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ วันนี้วันหยุดสุดสัปดาห์แล้วนะครับ Holiday No Work Happy วันนี้เป็นวันอาทิตย์ สายๆวันอาทิตย์สายๆเวลาสายๆวันที่นี่นะครับ28 เดี๋ยวผมจะต้องทำวันที่แต่ผมกันลืมผมมั่วตัวอยู่ด้วย28 เดือน 6 นะครับ 2020 ผลพวงจาก เว็บช้อปปิ้งออนไลน์เว็บหนึ่งที่
Mid-year sale
มี mid-year sale นะครับ แล้วมา mid-year sale อะไรไม่รู้ตอนแม่งจะปลายเดือน นี่นะครับผลพวงจากวันนั้นนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำคอนเทนต์กันแต่ละ part นะว่าอะไร ใส่รถคันไหนแล้วเป็นยังไงนะครับ คือเราจะพยายามเราเป็นคล้ายๆนักวิจัยครับ ผมก็ไม่ได้เก่งเรื่องเทคนิคอะไรกันหรอก แต่ว่า อะไรที่เราทดลองใช้แล้วบอกว่าแล้วมันดีเนี่ย เราจะบอกต่อ แต่ถ้าเกิดมันไม่โอเคเลย แล้วไม่สมเหตุสมผลไม่สมราคาเลยเนี่ย เราอาจจะไม่ทำคลิปนะครับ เพราะว่ามันดูเป็นการรังแกผู้ผลิต แต่ว่าคือเราอาจจะไม่โอเค แต่สำหรับ บางคนอาจจะโอเค เราขออนุญาตไม่โจมตีใครนะครับ จะเห็นว่าเราทำคลิปมาแล้วบอกเอ้ยนี่ใช้ได้ใช้ได้ทุกอันเลย จะหาว่าเราอวยกัน ไม่ได้อวยนะผมไม่ใช่พ่อค้า ผมซื้อมาเนี่ยเสียตังค์เนี่ย ต้มมาม่ากินอยู่เมื่อเช้าเนี่ย ก็พอของพวกนี้แหละ แต่ว่าเราก็ชอบเล่นรถชอบแต่งรถชอบอะไรกัน2ล้อนะครับ เพื่อเพื่อนๆประโยชน์ของเพื่อนๆชาว2ล้อมาดูกัน นี่เลยนะครับ ผลจาก mid year sale นะครับ ได้เกียร์โยง ของฟาเกียมา2ชุด ซึ่งคนละรุ่นกันนะครับ คนละรุ่นกัน เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูว่าแต่ละรุ่นเป็นยังไงนะครับ ใส่รถคันไหนนะครับ เดี๋ยวเราก็ใช้จริงนะครับ ผู้ใช้งานจริง แล้วก็มีก้านเบรกก้านคลัตช์ของฟาเกีย งานดีนะครับ ตอนแรกไม่ได้คาดหวังว่าจะดีขนาดนี้นะครับ ตัวคุณภาพชิ้นงานถือว่าทำมาได้ดีดีเลยแหละ คือเราก็ไม่มีตังค์ซื้อแบรนด์นอกอยู่แล้ว ขอแบรนด์แท้ในไทยแล้วกัน <laughs> ก็นี่ก็ ที่ใส่ป้ายทะเบียนนะครับ ลองดูว่า GTR เป็นยังไง เดี๋ยวจะลองกัน แล้วก็มีประกับ คันเร่ง ไม่ใช่ดิ ประกับแฮนด์ไฟผ่าหมากนะครับ ของตรงรุ่น Z400 Ninja400 นะครับ แล้วก็ นี่ตัวต่อแฮนด์เยื้องศูนย์หลังจากเราผิดพลาดจากการใช้ Made in China จ๋าๆมาครั้งนึงแล้วนะครับ จริงๆผิดพลาดที่ทางพวกเราเอง เราขันน็อตขาด แต่ชิ้นงานตัวนี้เดี๋ยวลองดูผมยังไม่เปิดเลย อันนี้ยังไม่เปิดเลย โอเค เดี๋ยวว่ากัน เดี๋ยวเราจะมาเปลี่ยนฝาประกอบไอ้คันเร่งกันก่อน เดี๋ยวชุดนี้เก็บก่อนนะครับ มาเปิดดูกันเลย ว่าในกล่องมีอะไรมั่งผมแกะไว้ยังไม่ได้เปิดดู นี่เป็นงานสั่งในไทยนะครับร้านค้าน่าจะอยู่แถวนนทบุรีนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆสนใจก็เปิดดูในเว็บช้อปปิ้งออนไลน์นะครับ เว็บดังนะครับเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ดังตัวหนึ่งเอฟช้อปปิ้ง ร้านนี้นะครับ ANX Bike Shop นะครับนี่ครับมีคู่มือมาให้ ผมว่าเฟี้ยวเลยนะมีคู่มือ มีวิธีการติดตั้งมาให้เป็น ให้เข้าไปในไลน์นะครับ แล้วก็นี่ครับ ตัวเทคนิคของเขานะไฟผ่าหมากแต่ไฟพาร์ทก็คือเปลี่ยนแทนของเดิมนะครับเปลี่ยนแทนของเดิม มีบอกว่าต้องเจาะรู แต่ว่าเดี๋ยวลองดูว่าสุดท้ายแล้วมันต้องเจาะให้รูมันตรงหรือเปล่านะครับ แล้วเรามาดูของกัน ในกล่องก็จะมีรีเลย์ มาให้ตัวหนึ่ง คาบูจิ รีเลย์ตัวเนี้ย น่าจะเป็นรีเลย์สำหรับปรับ รอบการกระพริบของไฟผ่าหมากนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเราจะใช้รอบเดิมเนี่ยเดี๋ยวลองดูว่ารีเลย์ตัวเดิมในรถเนี่ยใช้ได้ไหมถ้าเกิดมันใช้ได้ผมว่าจะใช้รีเลย์ตัวเดิมในรถนะครับเพราะว่า ดูแล้วมันน่าจะดีกว่าไอ้นี่ก็ถ้าเกิดใครอยากปรับกระพริบเร็วก็ใช้นี่ แล้วก็นี่ครับ เนื้องาน สายตรงรุ่นนะครับสายตรงรุ่น ของแซกของนินจานะครับ มีปลั๊ก แล้วก็ตัว นี้ก็โอเค โอ้สีใกล้เคียงของจริงมาก สีใกล้เคียงของจริงลองเทียบดูลองเทียบดู เนาะสีเหมือน เลยตำแหน่งสกรีนเหมือน มีตรงนี้สกรีนเพิ่มมาหน่อยนึงมี off คำว่า off ของไฟเลี้ยวของติดรถไม่มีนะครับ ของติดรถไม่มี แล้วก็ ปุ่มแตรสกรีนกันคนละทิศคนละที่ เห็นไหมคุณยศ
เห็นแล้วครับ
ปุ่มแตรคนละที่อันนี้ไม่ซีเรียสนะครับ เดี๋ยวลองดูว่าเปลี่ยนจะยากง่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวขออนุญาตเซตของแป๊บนะครับ ก็เดี๋ยวแกะตัวนี้อาจจะต้อง น่าจะต้องถอดถังเพื่อเสียบปลั๊กใช่ไหมคุณยศ
ใช่ใช่
ต้องถอดถังเพื่อเสียบปลั๊กตัวนี้ด้านหลังคู่นี้นะครับด้านหลังถัง ตัวนี้เสียบที่แฮนด์โอเคครับว่ากันต่อครับ ครับช่างศูนย์เรานะครับคุณจุมพจน์
ตั้งศูนย์
ปกติจะเป็นตากล้องนะครับแล้วก็เป็นช่างศูนย์ไปในตัวนะครับ
ครับ โดยอาชีพแล้วเป็น นักวิจัยครับผมวิจัย
เป็นนักวิจัย ถือ กววิศวกรรมอุตสาหการอยู่นะครับ ตอนนี้
ไม่มีอะไรที่วิศวกรทำไม่ได้ครับ
ครับวิศวกรไทยต้องทำได้ทุกอย่างยกเว้นข้อสอบ
เยอะแยะ อืม
นี่นะครับก็ถอดถังขัน2ตัวง่ายๆ
เดี๋ยวนะผมไม่รู้ว่าข้างหน้าต้องถอดอะไรหรือเปล่านะ
เดี๋ยวลองถอด
ขอลองดูก่อน
เราก็ยังไม่เคยแกะนะครับถอดกันทีละชิ้น2ชิ้นไปนะครับทีละสเต็ปนะครับ ถอดไม่ออกนะครับถัง เราบอกแล้วเราเรียวมากเราก็เพิ่งเคยถอด ต้องถอดด้านข้างออกนะครับดอกด้านข้างก็ ใช้หกเหลี่ยมนะครับใช้หกเหลี่ยมขันแฟริงด้านข้างออก
เป็นพุกนะ
แล้วก็เป็นพุกนะครับเอาหกเหลี่ยมขันเอาให้หมดถอดตัว แป๊กกดออกตัวแป๊กกดออกนะครับแล้วก็
อยู่ข้างล่าง เก็บไว้ไหน
ถอดออก นี่นะครับภายใน กำลังดูอยู่นะครับว่าถ้าเกิดไม่ยกถังมันจะเปลี่ยนได้ไหม เดี๋ยว ไปทีละขั้นตอนนะครับ เอาละครับเราเจอจุดเชื่อมต่อ สายไฟแล้วครับอยู่ทาง เขาเรียกด้านซ้ายด้านขวาพี่อย่างเงี้ย
ด้านซ้ายคนขับ
กั บด้านซ้ายคนขับนะครับใต้ถังน้ำมันนะครับ อยู่ข้างแผ่นชาร์จนี่ครับจะอยู่ในมัดนี้นะครับ อยู่ในมัดนี้ ซึ่งต้องถอดเฟรมด้านข้างฝั่งนี้นะครับกับต้องถอดถังออกนะครับไม่งั้น มันจะถอดยาก นี่ครับจุดนี้ เดี๋ยวมาดูกันว่าปลั๊กมันจริงๆแล้วมันตรงรุ่นหรือเปล่าใส่ยากง่ายแค่ไหนนะครับ นี่นะครับเรามาเทียบปลั๊กเก่ากับปลั๊กใหม่กันนะครับปลั๊กเดิมติดรถนี่ฝั่งนี้ครับสีดำ พินตรงไหมดูพินตรงไหม พินตรงนะครับพินตรงจะมีเพิ่มมาพินหนึ่งน่าจะเป็นของนี่แหละครับระบบไฟผ่าหมากนี่แหละ ส่วนตัวเล็กนี่ก็ไม่มีอะไรนะครับพินตรง ปลั๊กรุ่นเดียวนะครับใส่ได้เลยนะครับไม่ต้อง
ไม่เปลี่ยนรีเลย์อะไรเลย
แปลง ไม่ต้องเปลี่ยน
เสียบได้เลย
ผมกะว่ารีเลย์ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ
เดี๋ยวก็ถอดอันนี้
ผมกะรีเลย์ถ้าเปลี่ยนไปอยู่ไหนพี่
ไม่เจอ
รีเลย์ไม่แน่ใจนะครับว่าอยู่ตรงไหนแต่ผมกะว่าจะไม่เปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวดูกันว่าผลจะออกมายังไงนะครับเดี๋ยวจะถอดตัวด้านบนนะครับ ถอดฝาประกับแผ่นนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากขันน็อต2ตัว แล้วก็
ดึงแยกออก
ดึงแยกออกครับ แล้วก็เดี๋ยวไล่ประกอบของใหม่เข้าไปในจุดเดิมนะครับ
เห็นไหมรูของเดิมจะอยู่นี่
นี่รูของเดิม เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำยังไงกับมัน
มันจะมีเดือยอยู่ เดี๋ยวดูว่ารูตรงไหม
เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องทำไงต่อ นี่ครับรูตรงฝาประกับที่ในคู่มือติดตั้งบอกให้เราเจาะนะครับหรือว่าไม่ต้องเจาะก็ได้แต่อันเนี้ยของ Z400 นะครับ
นี่รูอันนี้ของใหม่ของใหม่ของเก่า
รูตรง กันนะครับรูตรงกันตำแหน่งเดียวกันเลย
เดือยตรงกันนะ
แสดงว่าติดตั้งง่ายนะครับติดตั้งง่ายโอเค นี่ครับไปช็อตต่อไปประกอบกลับนะครับผมเดี๋ยวขอ test ก่อนแล้วค่อยประกอบกลับนะประกอบไปแล้วนะครับประกอบไปแล้ว ลงตัวพอดีนะครับแน่นนะครับลงตัวพอดีแล้วแน่น เดี๋ยวตอน test เสร็จจะมาบอกกันว่าผมซื้อมาราคาเท่าไหร่นะครับตัวนี้ไม่ใช่ของแท้นะตัวเนี้ย นี่ปลั๊กเดินเดี๋ยวตัวคุณวัดไอ้ ด้วยนั่นน่ะตัว กันน้ำ ส่วนตัวนี้นะครับตัวนี้เป็น ของเดิมมันมีนะของใหม่มันไม่มีมาน่าจะเป็นแบบกันน้ำเข้าหรือกันอะไรเงี้ย มันก็แกะยากนะมันติดปลั๊กตัวนี้อยู่ของเดิมผมก็เลยผ่านะครับ ผ่านิดนึงเอาออกแล้วเดี๋ยว สวมเข้าไปในอันใหม่แล้วก็ใช้เทปพันสายไฟ พันนะครับเพื่อป้องกันน้ำเข้านะครับ เอาให้แบบ หรือทีมันยากครับเอาไว้ทีเดียวจบดีกว่าครับผม ตอนนี้ครับประกอบไปแล้วนะครับแต่ยังใส่ไปแล้วแต่ยังไม่ประกอบกลับนะครับจังหวะกระพริบก็เท่านี้นะครับเท่าไฟเลี้ยวเดิมซึ่ง ผมโอเคนะครับไม่ก็เลยคิดว่าจะไม่เปลี่ยน ไอตัวรีเลย์นะครับ นี่นะครับ โอเคอยู่คุณยศลองปิดดู ปึ๊บลองกดเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาโอเคไหม โอเคขวา โอเค
แต่ว่าจังหวะไฟเลี้ยวดีดไฟเลี้ยวมันจะเบากว่าของเดิมหน่อยนะ
โอเค
แต่ก็ใช้ได้
นะครับเดี๋ยวประกอบกลับนะครับแล้วเดี๋ยวมาสรุปค่าใช้จ่ายให้ฟังนะครับ เอาครับเพื่อนๆเสร็จแล้วนะครับกับ ไฟผ่าหมากหรือว่าไฟขอทางนะครับของนินจากับ Z400 นะครับ ฝาประกับไอตัวเนี้ยสวิตช์แทนตัวนี้เราซื้อมาในราคา700กลางๆครับ700กลางๆจากเว็บช้อปปิ้งออนไลน์ซึ่ง ไม่ใช่ของแท้ศูนย์นะครับ ของศูนย์เนี่ย ที่เขาเบิกมาใส่กันเนี่ยรู้สึกจะอันนึง 1,700 ประมาณ 1,700 บาทเป็นของรุ่น ตัว650ใช่ไหมคุณจุพัฒน์
ใช่ใช่
เป็นของตัว650ผมก็เลยลองตัวนี้ก่อนเพราะตัวนี้ราคา700กว่าบาทแล้วคุณภาพก็ ถือว่าพอรับได้พลาสติกอาจจะไม่ได้ถึงกับเกรดศูนย์นะครับแต่ว่า อย่างที่เห็นสีงานพลาสติกเมื่อกี้เป็นค่อนข้างโอเคมาดู step กัน ทั้งสองคันนะครับติดทั้งสองคันทั้ง Z ทั้งนินจาครับนินจา จะติดตั้งง่ายกว่าเพราะว่าพื้นที่ใต้ถังมันเยอะนะครับ คือจริงๆมัน step เดียวกันแต่อยู่ที่พื้นที่การเอามือล้วงไปเข้าไปนะครับนี่ครับ ทั้งสองคัน เหมือนกัน step เดียวกันนะครับเพราะว่าเราไม่เปลี่ยนรีเลย์นะครับ แล้วก็ไฟเลี้ยว เวลาเปิดไฟเลี้ยวก็ ยังเหมือนเดิมนะครับไฟเลี้ยวยังเหมือนเดิม โอเคนะครับ แต่ว่าสิ่งที่จะได้มาก็สิ่งที่จะเปลี่ยนไปจากเดิมก็ feeling ของการกดเลี้ยวนะครับมันจะเหมือนกับนิ่มขึ้นนิดนึงนะครับเหมือนกับสวิตช์ตัวนี้นิ่มกว่าของศูนย์หน่อยนึง ก็ไม่เป็นไรครับพอใจอยู่ โดยเฉพาะก็คือจะบอกก่อนนะครับว่า ไฟผ่าหมากที่ติดตั้งเนี่ยไม่ได้เอาไว้แบบเวลาออกทริปแล้วทำความเร็วเยอะๆแล้วเพื่อกดขอทางนะครับสำหรับพวกผม อันเนี้ยเอาไว้เวลาจอดรถรอเพื่อนระหว่างทางนะครับข้างทางจะได้ให้สัญญาณ ผู้ร่วมสัญจรในเส้นทางเดียวกันนะครับว่าเราจอดอยู่คือให้เห็นชัดเจนขึ้นหรือขับรถผ่าฝนนะครับเอาจริงๆพวกผมชอบขับรถผ่าฝนกันมาก มันจะได้ เห็นนะครับในทัศนวิสัยที่ย่ำแย่ทั้งฝนทั้ง ฝนทั้ง หมอกนะครับหมอกอะไรเงี้ย ซึ่งผมว่าน่าจะเห็นชัดนะครับในทัศนวิสัยโอเคนะครับถ้าเกิดคิดว่าคลิปของเราเนี่ยมีประโยชน์บ้างเล็กๆน้อยๆหรือว่าอยากติดตามหรืออะไรนะครับเป็นกำลังใจได้นะครับกดไลค์นะครับกดติดตามนะครับกด Subscribe พูดคุยกัน ในคอมเมนต์ YouTube ได้นะครับผมอ่านทุกคอมเมนต์อยู่แล้วครับเพราะว่าของเราไม่ค่อยมีใครคอมเมนต์นะครับ <laughs> เป็นช่องง่อยๆที่เพิ่งทำกันนะครับ เพจนะครับ Holiday No Work Happy นะครับส่วนกลุ่มผมชื่อกลุ่มCRAZY Paradise นะครับถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็น่าจะใช้ถ้าเกิดเป็นภาษาใต้แปลเป็นไทยใต้ก็เก๊งบ้าหวันนะครับกลุ่มบ้าหวันแต่ถ้าเกิดว่าเป็นกลางหน่อยน่าจะเป็นตีความหมายได้ว่าสวรรค์บ้าๆนะครับโอเคนะครับสำหรับวันหยุดนี้ โอเค ขอปิดเทปนี้ครับ เดี๋ยวมีอะไรมาให้ชม เราจะทำงานวิจัยของรถพวกนี้ไปเรื่อยๆ ในพื้นฐานของราคาที่สมเหตุสมผล แล้วก็กำลังเราซื้อได้นะครับ เพราะเราไม่มีสปอนเซอร์ เราไม่รีวิวค่ายไหน และเราไม่ใช่พ่อค้าเลยนะครับ เราใช้งานจริงนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีนะครับผม Holiday Happy No Work ครับผม